ขอให้เป็นครึ่งปีหลังที่ดี ขอให้ได้พบเจอกับผู้คนใจดี ขอให้มีใจทำในสิ่งที่รัก ขอให้ได้ทำงานที่ทำแล้วมีความสุข ขอให้มีชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาแสนพิเศษ ขอให้มีความสุขเล็กๆ ที่เรียบง่าย ขอให้ผ่านด่านยากๆในชีวิตไปได้ ขอให้มีแรงพลังไปสู้กับคนที่ toxic ขอให้ได้รักคนที่อยากรัก ขอให้ได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับคนที่คุ้มค่า
ถ่ายผัวไม่ได้
ขอให้ไม่ต้องเสียเวลาไปรักคนที่ไม่เห็นค่า ขอให้ move on จากความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดไปได้ ขอให้มีเวลาทำตามความฝันต่อไป ขอให้ความพยายามพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ขอให้ได้พบการเดินทางที่มีความหมาย ขอให้ทุกความเหน็ดเหนื่อยค่อยๆคลายไป ขอให้ฝนไม่ตกในใจจนเปียกปอน
หยดแบบนี้ได้ปะ
ขอให้มีดอกไม้เบ่งบานในหัวใจ แม้ในวันที่เศร้าหมอง
เออมันมีอีกคันมันไม่เห็น
ถ้าวันไหนเจอแสงแดด ให้กอบโกยช่วงเวลานั้น เพราะเราไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกเมื่อไหร่ ถ้าวันไหนพบเจอกับความสุข ให้โอบกอดไว้ ใช้เวลาและ enjoy moment ขณะนั้นอย่างเต็มที่ เพราะไม่รู้ว่าความทุกข์จะมาเมื่อไหร่เช่นกัน ขอให้เป็นเดือนที่ดี ขอให้เป็นครึ่งปีหลังที่ใจดีกับคุณนะคะ Please be kind.